โอ้ยโอ้ยนะ
สวัสดีครับพี่
จ้าเหรอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่ โห
เมื่อกี้ผมบิน
ไม่ได้เจอพี่นานเลยทำไมพี่เหมือนเทพพิทักษ์ขึ้นไปอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวคนนี้
คนละคนพะยะค่ะคนละคนพะยะค่ะ
เอ้ยไม่เอก
พะยะค่ะ
ต้อนรับนะหนึ่งบท
ได้พะยะค่ะ สนใจเข้าคณะวรรณยุกต์ข้าพเจ้าไหมพะยะค่ะ
ไม่ต้องมึงร้องให้เขาฟังก่อนไม่ใช่ว่าเราชวนเขาเข้า
10 นิ้วคำนับ ขอกราบพี่น้อง ไม่เอกมาร้องเอ่ยแถลง ก่อนจะประเดิมเริ่มแสดง มิใช่จะมาแซง เสกสรร โปรดอนุรักษ์ ดูแล สิ่งของพ่อแม่ เดิมมา คำว่าริเกง ให้ท่านเฮฮา อย่าให้ไรค่า ถึงขั้น แม้แต่สมเด็จพระเทพท่านยังประทาน ท่านยังสงสารนาฏศิลป์ เมตตาพวกเรา ชาวศิลปินมีให้ต้องสิ้น อวสาน เราท่านเราครับ ท่านผู้ดู ถ้าไม่อุ้มชู ผมคงช้ำ ไม่เอกมาร้อง มารำช่วยอุปถัมภ์เถิดท่าน พอผมร้องจบ ช่วยปรบมือ พอผมร้องจบ ช่วยปรบมือ นั่นแหละมันคือ รางวัล ขอพระทัยพะยะค่ะ
ไม่รู้แล้วทำไมเขาร้องลิเกทำไมต้องทำท่าเด้าด้วยอ่ะ
นี่แล้วดูนะทำอะไรวะเนี่ยนะ
โอ้โหโอ้โหสงสัยจะบ้านเอวดีพะยะค่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากครับ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่พาจะมีความสามารถแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวผมอยู่นี่
ข้าพเจ้าไม่เอกพะยะค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ดีฮะเมื่อกี้บินไปต่างประเทศมาเขาไม่ให้เข้าประเทศครับ
อ๋อจัดการเรียบร้อยแล้วครับพี่
น่าจะหลุดเพราะไม่ได้ไปมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ
เป้หนูได้นะครับเป้หนูได้นะ
ไม่
ป้า
รถป้าอยู่ไหนเอามาคืน
อยู่กับหนูหนูไม่ให้หรอกหนูเทคเรียบร้อย
ว่าสวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับน้าทำอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
จับโจรเหรอ
ผมแวะมาเที่ยวเล่นเฉยๆครับพี่
เอาเลยนะเต็มที่ใส่สุด
โอ้โหใส่สุดไม่ได้ดิพี่เดี๋ยวกลัวคนอื่นท้องแตก
ลุงเลิกกับมาม่าไปแล้วอ่ะ
แล้วพูดทำไม
อีโถลุงเดี๋ยวก็บอกไปเผื่อป้าหาสาวให้แบบเจมๆเลยไง
โอ้ อย่ารบกวนพี่พาดีกว่าพี่พาแกเดี๋ยวนี้แกแบบเอาดีทางด้านนี้แล้วสุดยอดมากครับพี่ผมดีใจแทนพี่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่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 ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิศิลาต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อันนี้พี่ทำอะไรต่อครับเนี่ยอันนี้พี่เป็นแก๊งพวกแบบ โยโกฮาม่าเลยนะเนี่ยพี่
นี่ไงเท่ไหม
วันนั้นผมก็ดูพี่ไปเล่น airdrop นะ
ไอ้ไหนครับ
แก๊งเนี่ย แก๊งเสื้อแบบเนี้ยพี่
ล่วงเป็นแถวอะ
โอ้โห ทีเดียวเลยพี่ล่วงสอง โดนพวกเดียวกันเองตี
ใช่ เน้นตีกันเองเลด
อันนี้คือถิ่นพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับบางนาครับ
โอ้
โบบางนา
มันค่อนข้างห่างไกลนะพี่
นะ ไปจกยางนะ
จกยาเหรอพี่
จกยางวะ
ที่ไหนอะพี่
ที่นู่นอะ
ที่นู่นเหรอ นี่
วันหลังก็ได้วันหลังก็ได้วันหลังก็ได้
เดี๋ยว พอดีผมหนีผมลี้ภัยมาก่อนพี่ ผมเพิ่งเคลียร์สงครามจบ
เอาเหรอ
ใช่
โอเคโอเคผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง
ได้พี่แต่ผมเดี๋ยวมันจะมีนี่มาพี่
ไม่เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้น
เดี๋ยวผมว่าพี่น่าจะชอบแนวนี้มากเลย
stream อยู่ได้ใช่ไหม
ได้พี่
โอเค
ผมว่าพี่น่าจะชอบแบบสายแบบวิ่งลงวิ่งราวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
เฮ้ยมีวิ่งราวเหรอ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ผมต้องลาเอ้ยเดี๋ยวลาออกจากสภาไม่ได้โดนกระทืบอีก
ผบอนุมัติพี่ อ๋อมันออกเวรจก ออกเวรกรีดเลยพี่
อ๋อออกเวรได้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ้าวเอาสิเอาสิ
เนี่ยพี่ก็
ไปเหมือนเดิม
นี่ผมก็เห็น ไอ้หลานมันไปบ่อยมาก ผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในตัววิ่งราวเลยพี่ดูหน้าตาอย่างเงี้ย
กรีดกระเป๋าเลยเหรอคือเข้าไปข้างๆแล้วใกล้ๆแล้วก็กด G กดอะไรอย่างงี้แล้วก็กรีด
ประมาณคล้ายๆอย่างนั้นนะพี่แต่ว่า ก็ต้องรอเขาทำเสร็จ
โอ้โหแล้วก็ดึงของในกระเป๋าได้เลย
ใช่พี่
เชี่ย
มันเหี้ยเหี้ยกว่าปล้นอีกนะลุงอันนั้นอ่ะ
เออ
ปล้นแบบยังตายแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ไม่ตายก็โดนของหายอ่ะ
โคตรล่อ ไม่แล้วคนที่โดนกรีดมันรู้ตัวไหมอ่ะ
รู้ตัวครับพี่
อ๋อรู้ด้วยเหรอ
ใช่มันถึงยากนิดนึง
อ๋อโอ้โหกระทืบกันตายห่าอย่างนั้นอ่ะ
มันพี่มัน
เออมันแน่
เอาน้ำมันรั่วไอ้ น้ำมันรั่วได้ไงอ่ะ
ลุงถีบมันพังอ่ะถ้าเอารถมาทับก็คือระเบิดอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาพี่แล้วครับ เดี๋ยวผมไป
ยินดีให้กวนเสมอครับนะ
เดี๋ยวผมไปหาอะไรทำก่อนแล้วกันพี่
เดี๋ยวไว้ไป ถ้าเรื่องกรีดเสร็จแล้วบอกแล้วนะเดี๋ยวผมไป
ได้เลยพี่
เดี๋ยวผมจะไปกรีดโอเวอร์ซะหน่อย
ได้เลยอุ๊ยอะไรนะ พี่คิดถึงภรรยาพี่ใช่ไหมพี่ภรรยาตัวจริงของพี่
<laughs> เจอกันนั้นนะ
โชคดีครับ
ครับครับ
ขอโทษดีครับโอ้โหพี่เสกสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณตำรวจ
อันนี้พี่เสกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมพาราเอสโกบาฮะนะ
เอ๊ะ นามสกุลคุณ
น้องชายผมครับนะ
อ๋อนึกโหผมนึกว่าพี่เสก กะขอเพลงเลี้ยงส่งซะหน่อย
ไอโอ่ง ไอโอ่งผู้จัดการทีเจครับ
อ๋อ
ตัวนี้แหละครับ
นี่คุณตำรวจใครครับเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเสียงแล้ว
เขาชื่อว่าคุณศิลานะครับคุณภาระครับ
อ่าพี่จราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับตำรวจเมือง
ผม
ไม่
ปกติผมไม่ได้เป็นตำรวจครับผมเป็นโจร
อ๋อ
นะเป็นสภาอยู่ที่ต่างประเทศ ที่วัดอะที่วัด
อ๋อส วัสดีครับนะ
สวัสดีครับ อันนี้ โอ้โหเสื้อโคตรสวยเลยห้าเสือตรงอิง
ขอบคุณครับที่ดูข้างหลังฮะนี่ฮะ ตัวตึงบางนาครับ
ใช่รักว่าไปดีกว่าลุงว่าไปดีกว่า ลุงว่าไปดีกว่า ข้างหน้าเป็นเสือข้างหลังเป็นตัวอะไรเนี่ย อันนี้แก๊งมีกี่คนครับเนี่ยขอสอบถามได้ไหม
แก๊งเหรอครับ
ใช่สอบถามได้ไหมครับ
ได้ครับนะ 17 ครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าสอบถามจะถูกปรับตก
อ่ะ อ้าว
อ๋อลอกข้อสอบแล้วฮะนะ
ครับผมสอบเขาห้ามถามนะเขาให้ทำคนเดียวครับ
ยอดฮะ ดีนะกูทัน
พี่ปาโบพาน้าไปวอตได้ไหมกลับไปวอตได้ไหม
ไปเรื่อยเลยอะ
พาน้ากลับไปวอตได้ไหม
ถ้าไล่น้าไปวัดกูไล่มึงออกไปให้ง่ายกว่า
อุ้ย
อ๋อ รอเล่นครับน้าครับ
โย โยเบา
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับนะครับยินดีที่
ๆเจอกันครับนะเจอ
โชคดีครับพี่
ได้รู้จักครับ
กันครับ
มีอะไรติดต่อมานะครับพี่
เจอกันครับนะ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ
ต้องอยู่ต่อ3 เดือนครับ
จริงๆครบ3 เดือนเขาน่าจะปล่อยฟรีแล้วนะ
ตำรวจ4 เดือนนะคะ
ผิดตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวเขาคงรับเพิ่มแหละไม่น่ายาก
ฉันผิดตรงไหน ฉันผิดตรงไหน
ใช่ใช่น่าจะรับเพิ่ม
ตรงเนี้ย
โอ๊ย
เขาก็มีแผนจะรับเพิ่มอยู่ถ้าพวกหนูออก
ร้อย
นะ พาขึ้น
เขาดูก่อนเพราะเหมือนตอนนี้หมอก็เยอะช่วง
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงชิ
ฮะมันเป็นยังไงคืออะไรวะ
มันเป็นยังไงครับนะ
แล้วมึงทำผมทรงที่อะไรของมึงเนี่ย
สบายดีหรือเปล่าเท่ไหม การขี้
นี่มึงอยู่แก๊ง ในจันหนวดเขี้ยวเหรอ
เท่ปะเท่ปะวะเท่ปะ
เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่
เท่ปะ
ใช่
ใครได้จำผมได้อะ
คนนี้คือใครอ่ะหัวขาวเนี่ย
คนไหนอะ หัวขาวไหนนะ
เนี่ย ที่อยู่บนหลังรถที่ประเตะใจรักเนี่ย
ที่ หัวขาวขนมปังเสื้อเหมือนผมบ้านหรือว่าเสื้อเขียว
เสื้อโอ้โห
หนูได้ยินนะลุงว่าลุงจะมาเตะหนูอ่ะ
ไอเสื้อเนี่ยเสื้อที่ หลากสีเนี่ย
บ้าจ้างบ้าจ้าง
แฟนกันเขาเป็น
กระทืบเลยปะ
เขาไม่เขาเป็นแฟนกัน เขาพี่บ้าจ่างกับลุงแอดเขาเป็นแฟนกัน
ทืบเลยนะทืบเลยทืบเลย
ใช่เหรอ
เอาเลยฮะเอาเลยนะเอาเลย
โอ้ยอย่าดีกว่าว่ะ
นะยิงนะยิงเทเซอร์ปุ๊บแล้วผมวิ่งไปกระทืบเอาเลยผมจัดการเอง
โอ้จะดีเหรอ
ไปเร็ว
น้าศิลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะ
ใครครับเนี่ย
ขนมปัง
ทำไมทำพี่บ้าจ่างแบบนั้น
จำไม่เอ้า
จำได้แฟนโชว์แฟนโชว์
เลิกแล้วเลิกกันแล้ว
เอ้า เอาโทษทีครับไม่รู้ครับโทษที
แฟนโชว์แฟนโชว์
พี่โชว์ไม่ได้บอก
เคยต้องการ
อะไร
โทษที
โอ้ยช่วงนี้โชว์ช่วงนี้โชว์แบบไม่ค่อยได้คุยกับโชว์เลยครับโชว์ทำงานอย่างเดียวเลย
อ้าวเหรอ
เอาทำไมเลิกกันเรื่องอะไรอ่ะ
โคตรปลอม
มันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะไม่มีเวลาให้กัน
โอ้โหความห่างไกลเหรอ
โคตรจะปลอม
ความห่างไกลมันทำให้ฉันมีใหม่ใช่ปะ
ไม่ปัง
นี่มีเซนเซอร์
ปังไม่มี
จริง
ยังไม่มีใครเลย
บ้าแต่ล่าสุดที่เจอไอโชว์มันก็แบบ นะครับ แล้วก็เดินมา นั่งคุกเข่าแล้วก็บอกว่า เขาอะ มีคนใหม่ไปแล้วครับ ทำเสียงแบบหล่อๆนิดนึงนิดนึง
พี่สวัสดีครับ
ใช่
อุ้ยทำไมเขาใส่ร้ายปังไม่มีนะถามโนเนียได้
มีครับนะ
คือไอโชว์อะ ล่าสุดก็สอนไอโชว์ไปบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าสมมุติอะ อยากเสียวว่ามันยืนเยี่ยวอย่างเดียวมันคงไม่พอหรอกมันก็ จริงไหมล่ะใช่ไหมล่ะคนเรามันว่างก็ต้องหาใหม่ เออถูกต้องใช่ไหมล่ะ
สุดยอดนะ หาขึ้น
ท่านี้
อยากเสียวยืนเยี่ยวไม่พอ
ถูก
ชอบคำนี้นะ
ก็ถ้าเกิดว่าสมมติมีแฟนแบบจริงจังกันมากใช่ไหมเราก็พูด concept กับเขาไปตรงๆเลย ฉันจะกระทุ้ง ให้กระพุ้งแก้มเธอแตก
มีเซนเซอร์เองเนี่ยมีเซนเซอร์เอง
เซนเซอร์ไม่ทัน เซนเซอร์ไม่ทันโทษที
มีเซนเซอร์แต่เซนเซอร์หลังพูดจบแล้วคืออะไรนะ
เกงทรงหลีนะครับ
ทรงหลีคือทรง
เออว่ะยังไม่ได้ร้องเพลงให้พี่พาฟังเลย
ทรงเนบเนี่ย
ใช่เกงทรงหลี
เพลงอะไรนะมีเพลงด้วย
มีดิกูเดี๋ยวนี้กูเป็นนักร้องนะลองฟังป่ะ
เพลงอะไรนะ
สักหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอซาวกัน
เดี๋ยว
ดอ
เดี๋ยวนี้มีไมค์ส่วนตัว
คนทั้งพันคนกำลังรอดูลุงศิลาร้องเพลง
เพลงไดมอนด์เพลงของไดมอนด์ไดมอนด์รู้จักป่ะไดมอนด์ไดมอนด์ แป๊บนึงนะครับคีย์บอร์ดเครื่อง stream ไม่ติดแป๊บนึงนะ
เพลงไดมอนด์เขียนได้ยังก็ได้ป่ะใช่ไหม
ใช่ไรแม่ก็ได้มอน
ใช่ไหม
ใช่พี่ค่ะ
ไม่ใช่ครับไดมอนด์เนี่ยครับที่เป็นแรปอะครับที่เป็นแรปอะครับ
อ๋อรู้ว่า
ที่เขาชอบร้องว่าหวอมได้
แต่มันจินจุ้ง
ไดมอนด์กุชิเบลพะยะค่ะ
ไดมอนด์กุชิเบลพะยะค่ะมันผสมผสานกันได้ไงวะเนี่ย
เขียนได้ยังก็ได้ปะ
ผมแม่งโคตรจะชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาพาเธอไปทะเลบ้านเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดีเมอร์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลา
เย้
ตั้งแต่พี่มาอยู่นี่แล้วผมก็มีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นครับ
น้องถนน
ผมสามารถเซ็นเซอร์ก่อนที่ผมจะพูดคำหยาบได้เช่น
ถนนดีครับ
นั่นคือไอ้เครื่องนั้นที่น้าซื้อมาใช่ไหมฮะ
พี่รู้ได้ไงครับเนี่ย
ได้เห็นน้าลงไงน้าลงอยู่ที่
ใช่ครับ
เครื่องเท่าไหร่อะนะเอามามั่งดีกว่าไหม
แต่ผมว่าพี่ต้องเปลี่ยนไม้ยกเซตเลยนะพี่เพราะมันต้องใช้ XLR ครับ
ใช่
ผมว่างั้นเปลืองไม่เอาครับ
แต่ผมว่ามันคุ้มค่ากับพี่มากเลยนะมันจะทำให้เสียงพี่อะนุ่มขึ้นอีก
จริงนะฮะนะ
ใช่ครับพี่
พูดอะไรกันคนเดียว
คือถ้าเกิดว่าพูดใกล้ไมค์มากเกินไปมันจะทำให้แบบ หญิงแฉะครับพี่ ขอโทษทีครับเซ็นเซอร์ไม่ทันครับ
เซ็นเซอร์ไม่ทัน
อันนี้ผมแบบผมพลาดแล้วครับพี่ขอโทษจริงๆปกติผมควรจะเซ็นเซอร์ก่อนนะครับพี่
โอ้เฮ้ยโอ้ศิลาน้าศิลาเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮะ
ผมสามารถเป็นทีมได้ด้วยนะครับพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับพี่พา
เสียเหมยโจได้ไหม
หรือผมอยากจะเป็นออปติมัสพามฮินดูอาราบิกก็ได้
ผมไปซื้อเครื่องไอ้ตัวละ700มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายหาดพี่
สวัสดีครับ
ป้าอันนี้กระเป๋าป้าหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ชาย
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
สวัสดีครับ
518
เย็ดเย็ดเย็ดเดนนเนี่ยพังเหรอ
และพี่สามารถเชิญทุกคนเข้าร่วมงานบุญได้ดังต่อไปนี้นะครับ
เข้านะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายของปะเนี่ยนะฮะเซลล์นะ
ผมก็อยู่ในโอ่งได้เหมือนกันนะครับ
พี่พา
ใช่
พี่พา
โอ้โห
มันเฟี้ยวมากเลยพี่ ปรับเสียงแบบโอ้โหโทนนุ่มทุ้มลึกได้หมดเลย เสียวเลย นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ยฮัลโหลหมายเฟ้น
ผมเลย
รู้เหรอ
คนนี้ก้มหัวทำไมอ่ะสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
คุมะฮะอันนี้คุมะฮะ น้องพี่กระดึบนะจำได้เปล่า
อ๋อโหคนญี่ปุ่นคุมะหะ
คุมะเดี๋ยว
คุมะ
เอาก็บอกคุมะ
จริงๆคุมะเฉยๆดูญี่ปุ่นกว่านะ
คุมะ
พี่พาครับ
ครับ
อยู่นู่นลูกพี่ลำบากมากเลยนะพี่
หนูขอตั้งลุงทุกวันเลยครับเดี๋ยวลุงมีวันละ4,000นะป้า
คือก่อนหน้าที่มันจะมาเจอผมเจอ มิเกลซิริ เอาไปหมดแล้วครับพี่ต่อวันเลย
โอ้โห มาทุกวันเลยเหรอ
มาทุกวันเลยครับผมโดยเฉพาะไอเด็กหน้าลิงนั่น
มาแล้วเติมมาอีกแล้วมากันเรื่อยๆมา
อันนี้พี่จะไปตีใครหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าผมควรจะไปก่อน
สวัสดีค่ะคุณพ่อพาโบ
สวัสดีครับพี่เนวนี่น้าศิลา
ใครคนไหนคะสวัสดีค่ะ
ตำรวจเนี่ยคุณตำรวจเนี่ย
นี่ไงคนนี้ไง
คุณตำรวจ
น้าแหละ
คนนี้ชื่อศิลา สวัสดีครับคนนี้ชื่อศิลาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้าศิลาสวัสดีค่ะ
นี่ไงศิลาเขาทักเองอ่ะ ศิลา
สวัสดีค่ะคุณน้าศิลา
ไม่กลัวหนูเนียมึงใคร
น้าแหละศิลา
กลัวหนูเนียมึงอะใครเนี่ย
น้าแหละ
มึงอะแหละศิลา
น้าแหละ
กูหนูเนีย
ขึ้นเฮ้ยหรือไงศิลามณีคนนี้ อ้าวเงียบเลย
ศิลามณีคืออะไรอะ
ศิลามณีคืออะไรอะ
ชื่อเขาศิลามณี
สวัสดีค่ะคุณน้าศิลามณีค่ะ
โหแม่งพูดซะกูเป็นลูกแก้วเหมือนกูเป็นลูกแก้วอะไรสักอย่างที่อยู่บนวัดเลยอะ
โยครับน้าผมขอโทษ
เหมือนกูเป็นลูกแก้วเลยอ่ะอันนี้คือแก๊งเดียวกันหมดเลยเหรอรวมถึงพี่เทพพิทักษ์คนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับน้าไม่ใช่ ได้ผู้ชมลงพอเพื่อน
โหสวัสดีครับพี่จอนผมเป็น FC นะครับผม สวัสดีครับอันนี้ได้หมาตัวที่3หรือยังครับ
ลูกไม่ใหญ่อ่อนรักปีโป้
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โห นี่มีแต่คนแบบประหลาดประหลาด สวัสดีครับพี่ผ่องศรี
สวัสดี
ผ่องศรีวรนุชเลยฮะ
ผ่องศรีสู่ขวัญครับ
อ๋อคนละคนครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แก๊งพี่หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับมีของพี่ผมเป็น
หนูพาลุงศิลามาหาป้า
ทำไมเมืองนี้มีแต่อาชีวะเนี่ย
โอ้โหสวัสดีครับ
วันนี้ original สุดแล้วบอส
คนไหนเสื้อเทาได้เหรอ
นี่ไงหล่อนี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
หล่อห้างกล้วย
บ้าฮาเดสไม่อยากเจอลุงศิลาบอกแค่นี้แหละ
ไม่อยากเจอเหรอ
เขาบอกว่าหนูบอกว่ามาเจอลุงไหมเขาบอกว่าอย่าดีกว่าบอกลุงว่าวันนี้มาไม่สบายฝากสวัสดีด้วยนะแบบเนี้ยแบบเขาเบี่ยงเบนไม่อยากเจอเราอะ
โอ้ยไม่ถามก่อนเลยว่ากูอยากเจอไหม อันนี้เป็นสภาใช่ไหมทำไมใส่กางเกงเงี้ย
แล้วทำไมหนูใส่ชุดนี้ไม่ได้อ่ะ
ฮะ ไม่มันดูไม่เป็นทางการไง
หนูแต่งตัวเรียบร้อยที่สุดและลุงแบบไม่มีใครแต่งตัวเรียบร้อยเท่าหนูแล้วไม่ใช่ดูดิพี่ชายหาดก็ใส่กางเกงขาสั้นเห็นจู
อันนี้เรียกว่า
เดี๋ยวมีเซ็นเซอร์เลยนะเดี๋ยว
เอาใหม่
ดูดีๆดูดีๆ
ใส่ขาสั้นแล้วเห็นเลยนะ
เห็นจู
กดให้โอเคนะ
ดูดีๆแล้วมันไข่หรือเปล่าที่เห็น
ที่เห็นทรงเป็นยังไงเหรอใจรัก
เดี๋ยวแบบพี่ปางน่าจะเห็นไปกว่าหนูอีกกับป๋าจริง
What happened?
ไปดีกว่าครับกับสภาดีกว่า
อุ้ยใจรักนี่แม่งโรคจิตอ่ะบ้ากามจริง
เอ๊ อยู่กับลุงกับป๋าเยอะหนูติดมาเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยให้เกียรติพ่อตัวเองหน่อย
งั้นให้ <laughs> ก็บอกว่าอยู่กับลุงก็เลยติดลุงเยอะ
หมายถึงลุงนูเนีย
ลุงศิลา
ลุงนูเนียเฉย
นัวเนียได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วเหรอนัวเนีย
ชื่อว่าจาง
What happened?
นั่งอยู่บนไง
ใช่ไหม
เนี่ยนะโอ้ no no no
ดูใจกันอยู่ครับ
ชอบกินผักใช่ไหมล่ะฮะ
กุ้ยช่ายนะหรือไง
เอ้าประกาศไง
ช่วงนี้เป็นไงมั่งว่าแต่น้าก่อนดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นๆถามว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดิน้องประกาศเป็นไงบ้างเนี่ย
คุยเรื่องนะบานสุดแล้วยังไง
น้องประกาศเป็นยังไงแล้วเนี่ย
ประกาศไหนอะนะ
ไปต่อไม่เป็น
นะไม่เอาครับ
อะไรนะโอเคไม่เอาข้าม
ว่าแต่ของน้าช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ เคยฟังมั้ย อยู่คนเดียวกับตอนเย็นเย็น เคยฟังมั้ยหนูเนี่ย
ครับ
นั่นแหละประมาณนั้น
หรือไง
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันฮิวนะเดี๋ยวมา
ยังไงเดีย บอส
ฮะ
ยังไงเดียฮิวนะ
หอยนางรมไหมพี่
เฮ้ย
อ่ะไป
ยังไงสิ
เพลงไหมล่ะ
นี่นะเคยร้องหรือยังหอยอ่ะ
โอก่อนแล้วกันพะยะค่ะ
เอาโนเนียก่อนโนเนียก่อน
เสด็จพระสหายโนเนียก่อนนะพะยะค่ะ
เอามาดิมาแล้วเลยเพื่อนนะพาขึ้น
หอยนางลมปุ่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 มอยู่ในซอกหินทำยังไงอาจจะได้หอยกิน ทำยังไงอาจจะได้หอยกิน
เอาหัวโขกหิน
เอาหัวโขกหินและจะได้กินหอย เสด็จพี่พาโบนะพี่เจ้าค่ะ หอยนางลมปุ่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 มอยู่ในซอกหินทำยังไงจะได้หอยกิน ทำยังไงจะได้หอยกิน
เอานิ้วแย่หิน
เอานิ้วแย่หินแล้วจะได้กินหอย หอยนางลมปุ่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 มอยู่ในซอกหินทำยังไงจะได้หอยกินทำยังไงจะได้หอยกินน้าศิราพะยะค่ะ
เอาลิ้นดุนหอย
เอาลิ้น
ดุนหอยแล้วกินหินอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โทษทีครับพอดีตามไม่ทันครับผมคือในสมองเต็มแต่ไปด้วยเรื่องพวกนี้โทษทีครับ
เอาลิ้นดุนหอยเลยเหรอพะยะค่ะ
หินนางลมบุ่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 มอยู่ตามซอกหอย
อ๋อเป็นเวอร์ชันใหม่
เพลงเหรอ
เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่
งั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วครับพี่เชิญสนุกต่อนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับนะมาได้ตลอดนะ
ครับผม
สวัสดีพี่ครับ
เจอครับนะ
สวัสดี
ไปใจรักกลับเองนะ
ได้ลุงบ๊ายบายป้าอันนี้มีคนฝากของ